สวัสดีครับ ผมอาจารย์คิวนะครับ คลิปนี้นะครับ อาจารย์จะมาเช็คดวงนะครับ คนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนเมษายนช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่าดวงของคนที่เกิดในทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้อาจารย์จะแจ้งนะครับในทุกๆคลิปเลยนะครับว่าการที่เราจะดูดวงให้แม่นยำหรือเช็คดวงรายเดือนรายสัปดาห์ให้แม่นยำหรือรายครึ่งเดือนเนี่ยให้แม่นยำเราต้องดูจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะครับ ซึ่งการที่เราทราบเวลาเกิดของเราเราจะสามารถตั้ง ลัคนาราศีเกิดได้ และการดูดวงหรือการที่เราฟังดวงจากหลายๆคนหรือจากอาจารย์หลายๆท่าน จะเกิดความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ หรือถ้าใครไม่รู้เวลาเกิดจริงๆนะครับ สามารถเช็คได้จากราศีเกิด โดยราศีเกิดนะครับ เช็คได้จากวันที่เกิดและเดือนเกิดนะครับ พอเราทราบราศีเกิดเราก็สามารถเช็คดวงได้ แต่การดูดวงจากราศีเกิดนั้นนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนหรือไม่ค่อยตรงกับพื้นดวงของแต่ละคนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นการดูเบื้องต้นคร่าวๆได้ในระดับหนึ่งนะครับคลิปนี้นะครับ อาจารย์จะพูดถึงดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พูดถึงดาวดวงแรกก่อนเลยคือดาวศุกร์คือเลขหก ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง แปด ดาวการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์อยู่ในภพเรือนมรณะ ช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่คนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับ ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้อย่างดีมากๆต้องแบบวิเคราะห์และรอบคอบในการใช้เงินสูงมาก เพราะว่าดาวการเงินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ หลังวันที่ แปด เมษายนนะครับ ดาวการเงินจะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนสุภะ สุภะคือความสุขความสำเร็จ แต่ถึงจะย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะความสุขความสำเร็จ เป็นเกษตราธิบดีแข็งแรงก็จริง การหาเงินของคุณก็จะง่าย แต่การหาเงินง่ายแบบนี้นะครับ เขามีดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์รออยู่ในเรือนตรงนั้น ตรงราศีพฤษภก็จะทำให้เงินที่ไหลเข้ามานะครับ ทำให้คุณแบบก็เลยออกไปได้ง่าย คนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับ ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน หรือการใช้จ่ายเงิน หรือการบริหารเงินที่ดีนะครับ ต่อไปนะครับ เลขสี่นะครับ เป็นดาวพุธเขาเรียกว่าดาวตนุรักษ์ของคนที่เกิดในลัคนาราศีกัน ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนเลยต้องบอกว่า ดาวตนุเขาอยู่ในภพเรือนปัตตนิอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วในภพเรือนปัตตนิหรือคู่ครองในเรื่องของคนรักคู่ครองหรือความสำเร็จหรือความขยันขันแข็งหรือการที่คนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับจะมีการวางแผนที่ดีในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการ บริหารจัดการในธุรกิจอย่างเงี้ยอาจารย์ยังมองว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครึ่งช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับว่าการงานหรือเรื่องของคู่ครองเรื่องของความรักยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีช่วงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับดาวพุธเขาพักองศาการที่ดาวพุธพักองศาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปพูดให้คุณได้ฟังอีกคลิปหนึ่งต่อไปนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปดูเรื่องของดาวการงานอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือดาวพุธอีกเช่นกันดาวการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันดาวพุธก็อยู่ในภพเรือนปัตตนิปัตตนิหรือคู่ครองแต่ไปอยู่กับดาวพฤหัสซึ่งแข็งแรงเป็นเกษตราธิบดีอีกเช่นกันอาจารย์มองว่าดาวพุธอยู่ตรงนั้นให้คุณมากๆนะครับกับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันอย่างที่บอกครับความคิดความอ่านมันสมองสติปัญญาการวางแผนที่ดีในเรื่องของการทำงานการประกอบธุรกิจนะครับของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันจะมีความละเอียดและรอบคอบและดีมากๆนะครับทีนี้อย่างที่บอกครับเดี๋ยวครึ่งเดือนหลังอ่ะดาวพุธเขาพักองศาเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะทำนายให้อีกคลิปหนึ่งในคลิปต่อไปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันครับอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อติดตามคลิปดีๆและได้รู้ข้อมูลหรือดวงของเราล่วงหน้าของทุกๆเดือนนะครับถ้าใครอยากดูดวงแบบละเอียดและลึกนะครับและก็ได้ทราบแบบชัดเจนในเรื่องของรายละเอียดดวงเราไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หรือพื้นดวงในกำเนิดตอนเกิดนะครับสามารถติดต่อหาอาจารย์ได้นะครับที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ